สวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกหลานทุกๆ คนนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ บางคนก็ยังสับสนอยู่นะครับว่ามีดหลวงพ่อเงินนะครับ คิดแต่ว่าเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่ใช่นะครับ อันนี้มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ถือได้ว่านะครับ เป็นครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่นับถือกันนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันอย่างนี้นะครับ ขับไล่คุณไสยมนต์ดำนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ กิน ทำน้ำมนต์อาบอย่างนี้นะครับ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายเลวร้ายอย่างนี้นะครับ พกติดตัวง่ายนะครับ มีความยาว 10 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้าม 10 นิ้วนะครับ แม้รัดฝักนะครับ จะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับ สนิมไม่กินแล้วก็ไม่ผุนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ ง่ายนะครับ ใส่ถุงย่ามสะพายนะครับ เดี๋ยวนี้มีถุงสะพายติดหน้าอกนะครับ กับกระเป๋าหนังอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ กันเหล็กอย่างดีนะครับ ผสมเงินนะครับ นี่นะครับ สนิมไม่กินเหมือนกันนะครับ สองเล่มนะครับ เล่มนี้ของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ อายุ 100 กว่าปีนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆ นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ มีดของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ ความเหี่ยวความแห้งอย่างนี้นะครับ ดูครับ เก่าอย่างนี้นะครับ เบานะครับ ไม้แห้งสนิทนะครับ ไม้พยุงนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ จับต้องได้นะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ จะใช้สิ่วตัวเล็กๆ คมๆ นะครับ ตอกอย่างปราณีตนะครับ ช่างท่านนี้นะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินจะตอกไว้นะครับ ว่าหลวงพ่อเงินวัดพระ อันนี้ไม่ได้วัดนะครับ ตอกหลวงพ่อเงินเฉยๆนะครับ ก็รู้กันว่าหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ กับหลวงพ่อเดิมนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ว่า นะครับ ไม่มีชื่อหลวงนะครับหลวงพ่อนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ นะครับ อาจารย์ ที่บวชให้กับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนั้นได้ไปเรียนวิชา นะครับ อาคมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ คาถา นะครับ ต่างๆนะครับ ทำน้ำมนต์ อย่างนี้นะครับ คาถาทำน้ำมนต์อย่างนี้นะครับ ก็ไปเรียนกับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดพระปรางค์เหลืองเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ยันตัวนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ได้นะครับอ่านได้แต่ทางหลังนะครับนะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ อรหังพุทโธหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นยัน ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นยันเหมือนกันนะครับ ยันนะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ ยันตัวนี้หลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้ นะครับ เอามาใช้เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ การเข้าข้างมีดนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่ข้างน้อยนะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าใส่ข้างเยอะก็จะทะลักออกมานะครับ นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีความ เหมาะกับ ผู้ที่เดินทางนะครับ เป็นนักธุรกิจนะครับ เราเอาติดตัวไปใส่กระเป๋าสะพายไปนะครับ นอนค้างแรมตามรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะครับ เราก็ไม่รู้ห้องที่เราจะไปพักนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีมีดหลวงพ่อเงินนะครับ หรือมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ติดตัวไปด้วยนะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ สิ่งเลวร้ายจะได้ไม่เข้ามากล้ำกลายในชีวิตของท่านนะครับ มีติดบ้านไว้นะครับ ก็ป้องกันนะครับ สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวอย่างนี้นะครับ ในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นี่ลายเสมานะครับขอไปให้ ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับนี่นะครับ เสียงอาจจะมีรบกวนมาบ้างนะครับเพราะว่ารถขายซาลาเปานะครับวิ่งผ่านนะครับ เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับ นี่นะครับเหล็กอย่างดีนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็ศึกษานะครับเหล็กเก่าเป็นยังไงเหล็กใหม่เป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เหล็กเก่าจะต้องออกขาวๆนวลๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับ สนิมไม่มีนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ นี่นะครับ การรับ ฝักมีดตรงนี้ก็เป็นโลหะผสมเงินนะครับ สนิมก็ไม่กินเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับนี่นะครับคราบไคลตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะครับ ก็เป็นมีดชุดเดียวกันนะครับ ความยาวของใบ6นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม10นิ้วนะครับใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็ไม่แพ้กันนะครับ นี่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ บวชเรียนแล้วท่านก็นะครับ ได้ศึกษาวิชา ตีมีด พระคาถาอาคมต่างๆนะครับหลายเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเทศวัดสาทะเลอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองอย่างนี้นะครับท่านได้ไปศึกษาวิชานะครับหลวงปู่สุขนะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านไปเรียนมาแล้วท่านก็มาทำนะครับ ทีแรก หลวงพ่อลุ่งก่อนนะครับทำมีดนะครับแต่หลวงพ่อเดิมจะมาทำทีหลังนะครับ แต่ว่าของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมเป็นผู้มีจิต เมตตานะครับ ภาวนา นะครับ คาถาต่างๆจึงมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ แม้รัดฝักตรงนี้นะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับดูครับสนิมไม่กินนะครับ อีก100 ปีก็ไม่เป็นไรนะครับมีดเล่มนี้ก็อายุ นะครับ 90 กว่าปีนะครับ ก็ดูเนื้อไม้ก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ รอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ อลูมิเนียมขาปิ่นโตอย่างนี้นะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับ สนิมไม่กินนะครับ คราบไคลขึ้นมาอย่างนี้จาก การอายุนะครับ อายุ 90 กว่าปีนะครับ มีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็เก่าๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ไม้แห้งเบาเหมือนกันนะครับ ยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนี่ก็ 7 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนี่ก็ 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พอเหมาะพอดีนะครับ เหล็กก็อย่างดีเหมือนกันนะครับ สนิมไม่กินเหมือนกันนะครับ เหล็กอย่างดีอย่างนี้นะครับ ลาย โบราณโบราณนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์นะครับ นี่นะครับ เสมาใบโพธิ์แบบยุคเก่าๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับ นะครับ เหล็กออก แวววาวเลยนะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ลาย โบราณนะครับ ลายเก่าๆอย่างนี้นะครับ รอยเซาะร่องเลือดลึกๆอย่างนี้นะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ การสร้างก็นี่นะครับ รอยกบใสเหล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดนะครับ ตอกลายนะครับ นี่นะครับ ตอกลายตอกเซาะร่องเลือดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ยุคต้นๆนะครับ สวยเหลือเกินนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับ ออกแวววาวนะครับ แวบแวบวาวๆเลยนะครับ ดูทรงมีดก็สวยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ เพราะว่าผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กัน เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เป็นแผ่นปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มวลสารต่างๆ ที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ทะลักออกมานะครับ ถ้าใส่ข้างน้อยมันก็อยู่ของเขาอย่าง ดีนะครับ แต่ถ้าใส่ข้างเยอะนะครับ เขาก็จะดันออกมานะครับ นี่นะครับอลูมิเนียมสวยงามเลยนะครับ สวยงามนะครับ ดูการเข้ากันนะครับ ก็รู้ว่าช่างมีฝีมือนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ กดแชร์ กดไลค์ไว้นะครับ เพื่อคลิปทางหน้าท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านที่นะครับ จะโทรมาคอมเมนต์ต่างๆ ให้คำปรึกษาอะไรก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ